พอเรามอบตัววันนี้เนี่ยก็ถือว่าความผิดของพนักงานสอบสวนเนี่ยสำเร็จ
ค่ะ
พนักงานสอบสวนจริงๆอยากให้เราเลื่อน แต่พี่ไม่เลื่อน
ค่ะ
มาตามนัดพอตามนัดตกเป็นผู้ต้องหาแล้วเสียหายแล้ว มีสิทธิ์ฟ้องกลับแล้ว
ฟ้องกลับฐานอะไรคะพี่
เยอะแยะไปหมดเลย
เบื้องต้น มี
ข้อหาหลัก157
157
157เป็นหลัก นะฮะ นายกก็ถูกฟ้องตามมาตรานี้คณะรัฐมนตรีทั้งคณะผบ.ตร.ต้องถูกด้วยเพราะว่าผบ.ตร.ถูกได้รับแต่งตั้งเป็นผอ.เหตุผลที่จะมีการฟ้องกลับก็คือว่าเราได้เตือนไปที่ผบ.ตร.แล้ว ว่าเมื่อวานเรายื่นหนังสือไปแล้วว่าการออกหมายเรียกการประกาศอันนี้ไม่ชอบนะ ผิดกับเจตนารมณ์ของกฎหมายเราเตือนแล้ว แต่คุณไม่ฟังเรา เมื่อไม่ฟังเราก็สู้กันด้วยข้อกฎหมาย ซึ่งไม่มีทางคดีนี้ที่ตำรวจจะไปรอด และจะไม่รอดมือเราด้วย